เพราะว่ามันพื้นฐานไม่ดีปุ๊บครูไทยสอนก็จะไม่เอายิ่งครูฝรั่งสอนยิ่งไปใหญ่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้มันมี
เปิดห้าโมงเช้า ร้านเขาเปิดห้าโมงเช้าเด้อ
มีบ้างแต่ไม่มาก เราก็บอกให้ต้องเข้าห้องเรียนถึงไม่รู้เรื่องก็นั่งอยู่ในห้องแล้วก็มีอาจมันค่อยซึมซับไป ครับ
ก็นี่เป็นครูต่างชาติ
ถ้า ครูไม่ดี
ถ้าเดิน
มีครูไม่ดีก็ผมก็ไปคุยเคยเคยไปดีดหูเด็ก
ถ้าเดินมาหาบ้าน ถ้าเดินมาหาบ้านพัก ไป
ผมก็เรียกคุยเลยต่อหน้า
ประมาณ
ห้ามไอ้นุ่นหนึ่งสองสามสี่ห้า
สามร้อยเมตรจะเห็นเลย
ตอนนี้ ไลน์เรียนเขาออกไปแล้วครับก็กรณีแบบนี้มาสาย
มันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำก็จะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ซ้ายมือ
เนืองๆ ก็ให้ออกทุกคน
เลี้ยวเข้าไปประมาณ
ตอนนี้ก็พยายามคัดค้นที่
ร้อยเมตร
การคัดเลือกครูต่างชาติบางทีก็เราหาได้เองบางทีก็ให้เอเจนซี่ช่วยแต่หลักการมันผิดหลักการแต่เราพยายามจะ
มี ร้านร้านใหญ่ร้านร้านหนึ่ง โต๊ะเยอะคนเยอะ
ปรับหลักการให้ได้ครูต่างชาติ contact โดยตรง ประหนึ่งว่าได้มาปุ๊บก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่เนาะเราเราก็ไม่รู้ว่าเราเขาจะได้ดีขนาดไหนเพราะเราไม่เคยเห็นมาก่อนเราก็สอบถามข้อมูลแล้วก็ดูเนืองๆเรามีการปรับเปลี่ยนนิสัยทัศน์เขาให้คุยกับคนไทย
แต่ว่า เขาไปประมาณเที่ยงตรง
โอเคนะครับตรงประเด็นไหม
ครับครับทีนี้ขอขออีกข้อนะครับ เอ่อค่าสอนคอมพิวเตอร์ กรณีโรงเรียนจัด จัดคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนเกินมาตรฐานที่จัดให้ที่สี่ร้อยบาทนะ มันหมายความว่าสี่ร้อยนี่คือค่าอะไรครับ
ค่าบริหารจัดการ เกี่ยวกับการหาจัดหาคอมพิวเตอร์ การหาระบบสัญญาณ การปรับปรุงซอฟต์แวร์การอะไรทุกอย่าง มันก็อยู่ในนี้ไม่รวมค่าจ้างครูสอน เพราะเราใช้ครูที่เป็นข้าราชการของเรา นะครับ คือ ถ้าจะให้นักเรียนได้สัมผัสคอมพิวเตอร์กันทุกคนจริงๆอ่ะมันเฉพาะที่จัดมามันไม่ได้ มันให้แค่กี่บาทที่แบ่งกันเมื่อกี้เนาะ ฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวนี้ แล้วซื้อมาประมาณสองปี มันก็ต้องอัพ ไม่อัพก็ต้องรื้อ หรือจำหน่ายไงนะ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับก็
มันหมายถึงว่าเราเก็บทุกปี
ทุกปีครับ คือมันมีวิธีการอยู่สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็คือให้บริษัทเอาเครื่องมาตั้ง เขาก็จะเก็บหัวละประมาณเทอมละสี่ร้อยนะ แล้วมันก็จะให้เด็กเข้าไปเรียน ไอ้ตรงนั้นเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะ
มันตรงเป๊ะกับงบประมาณเราเลยด้วย
มันมากกว่านี้เท่าหนึ่ง ถ้าทำแบบนั้นน่ะ ซึ่งโรงเรียนใหญ่ๆส่วนใหญ่ในเมืองเขาจะทำแบบนั้นก็คือให้บริษัทเอาเครื่องมาตั้ง แล้วให้เด็กเข้าไปเรียนได้ ห้องละอาทิตย์ละหนึ่งชั่วโมงหรืออะไรเงี้ย บริษัทจะรับผิดชอบแค่นั้น เหมือนกับการจ้างครูต่างชาติที่ใช้เอเจนซี่ก็คือใช้บริษัทก็เหมือนกัน
แล้วแล้วของเราล่ะครับท่าน
ของเราเราซื้อเครื่องของเราเอง แล้วก็ให้ครูเราสอนเอง แล้วมันก็ถูกกว่าบริษัทอีกครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าในเมืองเขาจะเก็บแปดร้อยหรือพันหนึ่ง
คือคอมพิวเตอร์ก็มีการ
คือคือยังไงมันก็พัง
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
มันไม่ใช่เสาที่ได้ถ้าสร้างทีเราอยู่ได้สิบปียี่สิบปี มันมีค่าใช้จ่าย แล้วก็ต้องจ่ายค่าไฟค่าแอร์มันด้วย
ดูแลรักษาด้วย
เอา ไอ้ของแกใช่คนเดียวเว้ย ไอ้นี่มันจักมือเลยอีพ่อ
เพิ่มเพิ่มไปหน่อยก็ได้ครับคือตอนนี้เราวางแผนที่พูดถึงปีล่าสุดนะเราเก็บได้ประมาณสองล้าน ทีนี้ก็ตอนนี้สำรวจแล้วเราต้องดำเนินการช่วงช่วงมีนาเมษาในช่วงปิดเทอมครับ ตอนนี้เราก็ดำเนินการในการจะปรับซื้อคอมใหม่คำนวณแล้วประมาณล้านล้านล้านกว่าบาท เฉพาะล็อตช่วงเมษาเมเมษาปรับปรุงห้องเพราะนักเรียนเพิ่มขึ้นเด็กจะต้องให้เรียน ทุกสัปดาห์ ห้องพอออกปุ๊บห้องนี้เข้าออกปุ๊บห้องนี้เข้า ห้องจะได้พักประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงให้ครูไปกินข้าว ห้องจะใช้ตลอดเวลาเครื่องสมบุกสมบันมาก เข้าใจเจตนาเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้สำรวจว่าห้องปรับปรุงห้องซื้ออีกสามห้องห้องสมุดด้วยห้องวิทยาบริการและห้อง แล้วห้องไอ้คอมพิวเตอร์ห้องใหม่ซึ่งเด็กไม่พอเรียนแล้วก็ระหว่างปีจะต้องมีการปรับซ่อมอีกเนืองๆตอนนี้คำนวณก็ จะพอดีจะพอดีนะครับแจ้งให้ทราบครับ
ค่าอินเทอร์เน็ตก็เดือนละสองหมื่นกว่ามั้ง
ขอถามขอถามนิดหนึ่ง
ครับผม
ขอขอสรุปว่าเด็กนี่ได้ใช้ห้องคอมพิวเตอร์นี่คนละประมาณกี่ชั่วโมงต่อต่อสัปดาห์
คน คน ดูดูตารางดูดูอ่า
วิชาพื้นฐานทุกคนจะได้เรียนสัปดาห์หนึ่งสองชั่วโมง เพราะเป็นโรงเรียน ไอ ซี ที มาก่อนแล้วก็คงอยู่มีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก ซึ่งเป็นแผนคอมพิวเตอร์
อันนี้ใช้หนัก
มีคอมพิวเตอร์นะ กลุ่มนี้จะเรียนคอมพิวเตอร์หกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงพื้นฐานสองเพิ่มเติมอีกสอง ไอ้พื้นฐานอีกหกจะเป็นประมาณแปดชั่วโมงจะเรียนมากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเพราะเป็นแผนของเขาเรียนอัปเกรดจนถึงมหาลัยเพราะต้องเขียนโปรแกรมเป็นครูคอมพิวเตอร์เราประมาณ เจ็ดแปด คนค่อนข้างจะเก่งเพราะฉะนั้น
เสียเท่ากัน
ครับ
ห้าร้อย
เขียนแต่ว่าเสียห้าร้อยเท่ากัน เพราะนั้นก็โดยถัวจ่ายแล้วก็ไม่มันเป็นแผนของเขาซึ่งเขาเลือกมาครับ
แต่ไอ้พวกที่เก็บ สี่พัน นะครับมันจะได้เรียนกับครูฝรั่งมากกว่านะ ก็เลยเก็บแพงกว่า จะไอ้พวกวิทย์ก็จะได้ทำกิจกรรมมากกว่าก็เลยเก็บแพงกว่า
เอ่อทางผอพูดถึงครูฝรั่งอยากจะทราบว่าในชั่วโมงภาษาอังกฤษ มีครูของเราเข้าไปสอนไหมครับ
อ่าฟังฟังหัวหน้ากลุ่มสาระ
ไม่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 หมายถึงว่านอกจากครูฝรั่งมีครูไทยไหมที่สอนสอนภาษาอังกฤษเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋ออ่าอ่าให้ผู้ชมชี้แจง
ขออนุญาตชี้แจงนะคะ เราจัดคู่ สมมุติมีวิชา สอง สองชั่วโมงนะคะ เราก็จะจัดให้ครูชาวต่างชาติหนึ่งชั่วโมง ครูไทยหนึ่งชั่วโมง จะจัดคาบคู่อย่างนี้ตลอด เราไม่ให้เขาไปสอนเองนะคะ แล้วครูไทยที่จับคู่กับเขาเนี่ย ต้องเข้าไป ประเมินนะคะ สังเกต เตรียมใบงานอะไรอย่างเงี้ยให้เขาค่ะ ฉะนั้นเราจะไม่ปล่อยให้เขาสอนโดยโดยไม่มีจุดมุ่งหมายค่ะ เราจะเข้าไปแล้วก็นิเทศเขาตลอดค่ะ
มันมันไม่ใช่แค่ฝรั่งนะครับ จีนก็มี ญี่ปุ่นอีกเด้รัสเซียอะไรอีก
ค่ะ เพราะว่า
เดี๋ยวเยอรมันอีกเลยเนี่ยผมก็จะบ้าตายเลย
คือเด็กก็ได้รู้เรียนรู้ได้
แล้วผมจะเอาครูครูพม่าก็ครูลาวมาไกลๆเฮ้ยเดี๋ยวผมสอนเองเลยเชิญครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอยากได้พม่าเขมรก็บอกครับ
แต่มันมันมีปัญหาอย่างนี้แหละครับ ปัญหาของทุกโรงเรียนที่เจอนะครูต่างชาติคือถ้า คือถ้าจ้างบริษัทมาบริษัทก็จะเก็บค่าหัวเด็ก แล้วก็จะจัดครูเข้ามาเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าเราจ้างเองเนี่ย มันก็อย่างว่า บางทีเขาได้เงินเดือนดีกว่าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีปัญหาตลอดนะครับ ปีที่แล้วก็ครูอินเดียมั้งใช่ไหมที่ไป อะไรก็ไม่รู้แม่ยายมาทวง มาวุ่นวายกับผมเลยแม่ยายมาตาม เอาเฮ้ยมาอะไรนักหนา ผมไม่ได้มาดูแลขนาดนั้นนะเพราะผมดูแลนักเรียนก็พอแล้วยังไม่ดูแลแม่ยายครูต่างชาติอีกผมไม่เอานะนี่คือปัญหาของเราเนาะก็ก็แก้กันไปครับก็แก้กันไป แต่ถามว่าจะล็อกสเปคขนาดนั้นได้ไหมไม่ได้ ผมเคยจ้างของของของไอ้ประสานมิตร ประสานมิตรมันมันบอกว่ามันจะเทรนให้ มันก็หาคนแบบนี้แหละ แล้วมันจะเทรนคนมาให้ แล้วเราก็ทำสัญญากัน ก็เหมือนกับมันเป็นนายหน้าเป็นบริษัทนี่แหละครับ ก็เหมือนกับบริษัทเนี่ยแหละ ว่าจะมีการฝึกครูให้อะไรให้ ถึงเวลามันก็ส่งครูให้เราไม่ได้ เพราะเราอยู่ไกล ลักษณะนี้ ส่วนบริษัทต่างๆก็ก็คือมันไปเก็บค่าหัวคิวอะนะครับ และคนที่จะมาทำงานกับเรา ตอนนี้จ้างเท่าไหร่ฟิลิปปินส์จ้างอะไรสองหมื่นเจ็ดนี่มันอยู่รอดไหมลักษณะนี้นะ
เป็นนโยบาย
คือเขาจะให้เราพูดภาษาอังกฤษเด็ก
ผมเห็นว่าจะได้ออกตังค์